สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเจนจิเฮลตี้นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตผักสลัดที่เราปลูกกันค่ะ จากคลิปที่แล้วนะว่าตอนนี้น้องโตแค่ไหน เห็นไหม สีเริ่มออกสีแดงๆแล้วค่ะ นี่น้องก็โตขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็อันนี้ ต้นอ่อนไควาเระ หรือต้นอ่อนหัวไชเท้าค่ะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจนก็จะตัดและได้ประมาณ เจ็ดแปด วัน ลองเด็ดมากินแล้วนะ รสชาติมันก็เหมือนกินหัวไชเท้านั่นแหละ ออกฉุนๆนิดหน่อย น่าจะกินอร่อยดูก้านเขาขาวๆไงคะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดแล้ว เนี่ยเจนลองมาเพาะครั้งแรกเลย ของไควาเระนะเนี่ย ซื้อเมล็ดมาหนึ่งกิโลค่ะ เพาะได้สี่ถาด สี่กระบะใหญ่ๆเลย ส่งแต่ว่าสงสัยลงแน่นไป <laughs> น้องเบียด เบียดกันมาก ก็ผัดน้ำมันหอยหรือกินสดก็ได้เนอะ นี่ให้ดูให้ดูงามงามมากเลย โอเคค่ะ ดูภาพกว้างหน่อยเห็นไหม สวย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ